กลุ่มนักปรุงยาของเอียนี่คือใครกันนะ
ฉันเคยได้ยินชื่อพวกเขามาก่อนนะ
เธอเคยเหรอ พวกเขาเป็นคนแบบไหนกัน ทำไมผู้ชายคนนั้นถึงมองเห็นฉันเป็นศัตรูเลย เออ ฉันเป็นอะไรเนี่ย ตอนนี้มีเรื่องสำคัญกว่าการนึกถึงความทรงจำที่หายไปอีกนะ ฉันกลัวว่าอาการป่วยของเซน่าจะเป็นแค่จุดเริ่มต้น หากไม่สามารถหาต้นตอของโรคนี้ได้ มันอาจจะกลืนกินทั้งเมืองทำให้ทุกคนป่วย รอช้าไม่ได้แล้ว
เธอกำลังจะช่วยพวกเขางั้นเหรอ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะทำไม่ดีใส่เธอก็ตาม เธอเอาเวลาไปใช้รักษาตัวเองก่อนดีกว่าไหม
การช่วยชีวิตคนพวกนี้ต้องมาก่อน ตราบใดที่ฉันรักษาคนป่วยได้ ท้ายที่สุดแล้วฉันเป็นใครก็ไม่สำคัญ
ช่างเป็นบุคคลต้นแบบของหมอปรุงยาจริงๆเลยเธอเนี่ย ดีมาก ฉันจะช่วยเธอเอง พวกเราแยกกันไปหาต้นตอของโรคเถอะ
มาลายา ขอบคุณนะ
เธอเป็นหนึ่งในพวกนักปรุงยาของเอียนั่นใช่ไหม
พวกเราไม่ปล่อยให้เธอมาหลอกได้หรอก
ขอโทษนะคะ แต่คุณช่วยเล่าเกี่ยวกับพวกกลุ่มนักปรุงยานั่นได้ไหม ฉันไม่ค่อยรู้จักพวกเขาเลย
อย่ามาแกล้งโง่ไปหน่อยเลย ทุกคนก็รู้กันดีอยู่แล้วว่ากลุ่มนักปรุงยาเล็กๆนั่นทำอะไรลงไปที่ทวีปตะวันออก พวกเขาเดินทางไปทั่วและเรียกเก็บเงินค่ารักษาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ทั้งหมดนี้มันเป็นเพียงเรื่องหลอกลวง ยาของพวกเขาคือยาพิษ และพวกเขาได้ฆ่าคนไปมากกว่าที่พวกเขาช่วยชีวิตไว้เธออีก ฉันได้ยินมาว่าพวกเขาสังหารคนทั้งเมืองเมื่อไม่นานมานี้ด้วย
ฉันไม่รู้ว่าผีห่าซาตานตัวไหนจะดลใจพวกเขา และฉันไม่สนใจ มีคำพูดมาว่าหนึ่งในพวกมันได้ปรากฏตัวในเมืองนี้ และเธอก็เป็นหมอปรุงยาแปลกหน้าคนเดียวที่นี่ ดังนั้น
คุณอาจจะพูดถูก ความจริงก็คือ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะเป็นอย่างที่พวกคุณคิดหรือเปล่า เพราะว่าฉันก็จำอดีตได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น
นั่นเป็นเรื่องเลวร้ายสิ้นดี พวกเรารู้ทันเธอหมดแล้ว ไปให้พ้นซะ
ฉันบอกไม่ได้ว่าเคยเป็นใครและทำอะไรมา เพียงแต่ว่า ตอนนี้ฉันอยากช่วยผู้คนทุกคนในเมืองนี้ ฉันกำลังหาเบาะแสว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้คนในเมืองล้มป่วย ถ้าพวกคุณพอจะรู้อะไรบ้างก็ช่วยบอกมาที
ก็
มาโลเกิดอะไรขึ้นน่ะ
หยุดนะ รีบออกห่างจากตัวเขา
มีปัญหาอะไรนักหนา เขาต้องการความช่วยเหลือนะ หรือว่าเธออยากให้ฉันทิ้งเขาไว้ตรงนั้นจนตายเหรอ
ฉันบอกว่าให้ถอยออกไปไง เขาอาจจะแพร่เชื้อได้นะ
ฮะแพร่เชื้อ
ฉันรู้แล้วอาการเหมือนกันเลย ฉันต้องรีบลดไข้ของเขาให้เร็วที่สุด ฉันจะพาตัวเขาไปเอง พวกคุณทุกคนรออยู่ที่นี่ล่ะ